หยดใหญ่เลยนะคะ ต้องถามเจ้าของสวนเองนะคะ
หยดใหญ่น้ำยางข้น แป้งก็เยอะค่ะ
อืม อืม
มันจะต่างกันกับทุกๆปีที่เคยใช้เคมีมา เพราะว่า ใช้เคมีแต่ก่อนถ้าเป็นตอนนี้น้ำยางจะใสค่ะ
พอมาใช้ปุ๋ยน้ำแล้วน้ำยางมันข้นใช่ไหมคะ
ค่ะข้น
อืม
น้ำหนักก็ดีเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม
ถามว่า ได้เยอะไหม เยอะค่ะ เพราะว่าน้ำหนักมันมันต้องดูที่น้ำหนักด้วยค่ะ
อืม เห็นไหมคะทุกท่าน
ค่ะ
น้ำหนักเยอะนะคะ แล้วก็ไม่เคยปิดหน้ายางใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่เคยผิดค่ะ
โอ้ยคะ
หนาค่ะ
อืม
แล้วก็นิ่ม
อืม เห็นไหมคะ เราต้องถามเจ้าของสวนเองสำหรับสวนของน้องเล็กที่ใช้ปุ๋ยน้ำของเรานะคะ เปลือกหนาขึ้นแล้วก็หน้ายางนิ่มใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
น้ำยางก็ข้นด้วย
อืม อืมอืม
น้ำหนักดี ทุกท่านที่ยังไม่ใช้ลองมาใช้ดูนะคะ
อืม เห็นไหมคะ
ไม่ไม่ให้เชื่อค่ะ แต่ว่าต้องลองใช้เอง
อืม ต้องเอาไปทดสอบเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เราไปดูอีกต้นหนึ่งสิคะน้องเล็ก
ข้าวของมือ
ยางของเรา ค่ะ เมื่อเช้านี้เองนะคะ เห็นไหมคะ ความแตกต่าง
สะสีมีดค่ะ
สีมีดนะคะ สีมีดนะคะ
เราจะมากรีด
เรามากรีดซ้ำนะคะ
ซ้ำอีก
เพราะว่าเรากรีดไปแล้วเมื่อคืนนะคะ ตอนเช้ามากรีดซ้ำให้ดูอีกว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูเลยค่ะ เราเอากันสดๆไปเลยนะคะ วันนี้นะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ไม่เปลืองไม่เปลืองคมมีดด้วยค่ะ
ดูเอาค่ะ อืม ไม่ค่อยได้รับมีดใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะเพราะว่าเปลือกยางมันนิ่ม
อื ม
ถ้าเปลือกยางแข็ง มันจะเปลืองทั้งหินทั้งเดือยมีดด้วยค่ะ
น่าเห็นไหมคะ
ทุกท่านลองมาใช้ดูนะคะ คนที่ว่าเปลือกยางแข็งๆ
อืม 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 อืม
เพราะว่าดิฉันใช้มาก็น่าจะเข้าสามชุดแล้วค่ะ
อืม อืมอืม
เปลือกยางนิ่ม หน้ายางก็หนาขึ้นนะคะ
อืม อืม อืม
หนา น้ำยางก็ข้น
อืม
ขนาดเวลาเท่านี้ยังไหลแค่นี้เลยค่ะ
อืม เห็นไหมคะ
ปกติกว่าเขาจะไหลลงมาที่ลิ้น ก็นานค่ะ
อืม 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 เห็นไหมคะ ท่านไหนที่ไม่กล้าลองแล้วก็หยุดพักให้มาทดลองดูนะคะ ดูหน้ายางสิคะ แล้วหน้ามันก็ทำให้ที่มันกินแก่นมันก็หุ้มเร็วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม เห็นไหมคะ หน้ายางสวยมากเลยนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะป้องกันพวกเชื้อราด้วยค่ะ หัวออกท้ายแล้วก็หลังจากนั้นก็ตายหน้านึ่งค่ะ
อืม เห็นไหมคะสำหรับท่านที่ยางตายหน้านึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ครูกุ้งก็เดินทางมาจากจังหวัดเลยมาที่จังหวัดหนองคายเพื่อที่จะรีวิวให้ทุกท่านดูว่าที่ไหนก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ดูใบยางสิคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะครูกุ้งแก้ปัญหายางหน้าตายจ้าสวัสดีทุกท่านค่ะ